เช้านี้ที่กรุงเทพเอ่อยี่สิบสององศานะคะ อากาศเย็นมาก เป็นวันตรุษจีน สดชื่นแจ่มใสมาก อืม ดูสิ วันตรุษจีนตอนเช้าเราก็จะกินเมนูเส้นนะคะ เป็นการต่ออายุให้ยืนยาว เออ <laughs> เป็นความเชื่อ โอ้ยที่แท้ก็ของแซ่บดีแหละค่ะ อ้าว มาดูใส่เครื่องปรุง หนึ่งกิโล อืม พริกศรีสะเกษผู้ใดพี่น้องว้า เติมน้ำซุปกัน พอสมควร เนาะพอแล้วปะพอไหมอีกสักหน่อยเอา โอเค ไป เอาอุ่นๆมากๆหน่อย อืม ไม่เอาร้อนจัดเดี๋ยวเส้นเปื่อยก่อนกินหมด เราก็จะยายเส้นมันสักหน่อยก่อน เนาะอืม ไอ้ที่เห็นสีเข้มๆหน่อยคือเขาใส่น้ำ อบหมูแดงนะ เออ หมูแดงอะไรเขาก็อบ อบเองทำเอง มันจะมีน้ำ น้ำเกรวี่ของหมูแดงออกมา นี่แหละของเสียบ โอ้ยเนาะ ชีวิต นี่วันตรุษจีนเขายังอุตส่าห์มาขายไหม เราต้องไปอุดหนุนเขาหน่อยจริงๆอ่ะปาริดามีของกินเยอะเลย แต่ว่าต้องไปอุดหนุนเขา แล้วเราก็ได้กินไอ้ของเส้นๆด้วยเห็นไหมเนี่ย อายุจะได้ยืนเป็นหมื่นๆปี แล้วเราก็จะเติมเครื่องไม่หยุด <laughs> เอาผักเขามากิโลหนึ่งเขาบอกเอาไปเอาไปเอาไปหัวซานเอ้ย <laughs> เอาภาพรวมนิดนึงก่อนที่เราจะลุย อันนั้นเป็นเอ่ออะไรนะเจลลี่เนาะ แต่ก่อนในปาริดากินประจำเลย มันมันทำให้อิ่มแก้ขัดเวลาหิวหิวโหยโหยเออเดี๋ยวนี่นี่นี่ภาพรวมนิดนึงก่อนเดี๋ยวเราลุยกันเนาะ ช่วงนี้เลยเนาะพี่น้อง ส่งยังเป็นแสงจังปุย อืม อันนี้ขอมันหมู แบบ ใส่มาเลยมันหมูมากมากว่ะ เขาหลอกค้นหายค้นหาย
อืม อืม แซ่บไม่ต้องเกรงใจใคร เราก็ดูกันพอสมควรเนาะ เออ เนื่องในวันปีใหม่จีนหรือว่าวันตรุษจีนเนี่ย ก็ขอให้เพื่อนๆทุกท่านเฮงๆรวยๆ แข็งแรงรุ่งเรือง สมหวังทุกประการอายุยืนเป็นหมื่นปีทุกท่านนะคะ Uh, yeah, for um, okay, this is a happy uh, New Year, Chinese New Year เนาะ I want to I wanna say Happy Chinese New Year to my friend นะ Thanks so much for visiting my channel. See you next video. Bye bye.